สาม พลังสำคัญนะคะ ในเรื่องของการจดบันทึกแบบ bullet journal ค่ะ หลายคนนะคะก็พอจะทราบดีอยู่แล้วเนาะว่า bullet journal เนี่ยมันก็คือการจดบันทึกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้คุณมี productivity นะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นได้ค่ะคำถามคือว่าแล้วมันดีขึ้นในด้านไหนบ้างนะคะ วันนี้ครูเอา สาม วงกลมวงล้อนี้มาให้ทุกคนดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะนี่นะ อันที่ หนึ่ง คือเรื่องของ productivity ค่ะ การที่คุณนะคะจะบริหารจัดการเวลาชีวิตของคุณยังไงค่ะ บูโจเนี่ยมันช่วยให้คุณนะคะ ช่วยบริหารจัดการชีวิตของคุณค่ะ ช่วยให้คุณนะคะรู้ว่าอะไรนะคะที่เป็นสิ่งที่มันสำคัญนะคะ หรือว่าเป็นตัวช่วยนะคะที่ทำให้คุณได้สามารถ manage ชีวิตของคุณได้นั่นเองค่ะ อันที่สองคือเรื่องของ mind นะคะ เป็นเรื่องของใจของคุณค่ะ มันช่วยให้คุณรู้ว่าสิ่งไหนนะคะที่คุณจะต้องโฟกัสค่ะ รู้ว่าตัวคุณนี้นะคะกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ และก็รู้ว่าทำไมนะคะมันถึงสำคัญกับชีวิตคุณค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของอันที่เป็นตัวเชื่อมกันนะคะก็คือตัว intention ค่ะ intention เนี้ยเป็นเจตจำนงนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เรานะคะจดบันทึกเป้าหมายลงไปค่ะ เวลาที่คุณมีโฟกัสมี intention นะคะ มีเป้าหมายที่มันชัดเจน ว่าฉันจะเอาสิ่งนี้แน่นอนชัวร์ๆเลยว่าฉันจะต้องได้มันให้ได้ค่ะ มันจะช่วยให้คุณใส่ทั้ง productivity คือผลิตภาพของคุณ แล้วก็ในเรื่องของจิตใจของคุณค่ะ และมันจะทำให้คุณไม่ล้มเลิกจดจ่ออยู่กับเป้าหมายนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ bullet journal นะคะ มันจะช่วยคุณได้นั่นเองค่ะ และถ้าคุณสนใจคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเนยได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ